มีกระท่อมหลังเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเจ้าของเป็นคนจน ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่ม ทุกวันเขาจะปลูกต้นไม้ที่กระท่อมปลายนาเขา จู่ๆก็มีนกอินทรีตัวใหญ่ บินเสือนลงมา โดยมีขวดน้ำที่ถือมานำมาหดต้นไม้ให้กับชายผู้ยากจนคนนี้ จนกลายเป็นไม้หยกใหญ่ ภายในเวลาไม่ถึง1 นาที จากนั้นชายผู้ยากจนก็ได้จอบบึงนกอินทรีตัวใหญ่กำลังหดน้ำให้ต้นไม้ที่ใหญ่ภายในพริบตา ชายคนจนไม่อยากจะเชื่อเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยังไงมันก็เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นชายผู้ยากจนหวังอยากได้ต้นไม้อีกหลายต้น เลยไปลองปลูกต้นไม้ใหม่อีกต้น แต่ก็ไม่ได้เหมือนต้นเก่าที่เคยปลูกมา เพราะเจ้านกอินทรีจะรักษาต้นไม้ให้ชายผู้ยากจนเพียงต้นเดียว และใหญ่ไวทันใจ ให้ชายผู้ยากจนได้เก็บไปขาย พอมีรายได้จุนเจือครอบครัว